สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ลูกเต๋ากับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว คันนี้นะคะ เต๋าบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหา Toyota Camry Hybrid อยู่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาถูกมากๆนะคะ เอาแบบว่าย้ำว่าราคาถูกมากๆ แล้วก็สภาพนี่แบบสวยกิ๊บเลยสวยมากๆ โชว์รูมของเรานะคะ อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกนะ ดูเส้นทางไม่เป็นก็สามารถเข้าไปดู Google Map ได้นะคะ พิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ที่ Google นะคะ เข้า Google Map ได้เลย จะบอกแผนที่มาที่โชว์รูม โอ้โห วันนี้มาแบบว่าแปลกแบกแนวมาพร้อมกับรถพรีเมียมนะคะ รถระดับผู้บริหารนะคะ สวยมากคันนี้นะคะกับ Toyota Camry นะคะ Toyota Camry รุ่นนี้จะเป็น Toyota Camry รุ่น Hybrid นะคะ ปี 2016 นะคะ โฉมใหม่เนาะโฉมใหม่ลูกค้าดูโฉมได้ โฉมนี้นะคะ วิ่งตามท้องตลาดที่อื่นตั้งอยู่ 800,000 กว่านะคะ ลูกค้าขาตั้งอยู่ 800,000 ต้นๆสำหรับวันนี้ของเต๋าโอ้โห ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน มาว่ายังไงก็ต้องพิเศษแน่นอนนะคะ ราคานะคะ 719,000 บาท 719,000 บาท คันนี้ Toyota Camry Hybrid เครื่อง 2.5 รุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่นท็อปสุดมีอะไรบ้าง รุ่นท็อปสุดมีครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่านไฟฟ้าเบาะไฟฟ้า navigator นะคะ ทุกอย่างครบ ออปชั่นเต็ม ใครที่ดูคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 โอ้โห เห็นไหมคะว่าถูกแล้วก็ดีแค่ไหน ราคา 719,000 บาท สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ 800,000 บาท เหลือๆเลยนะคะ ลูกค้าจะกู้แค่ 719,000 บาทก็ได้ หรือจะกู้ 800,000 ถ้วนก็ได้นะคะ แล้วรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 1.99 โลโก้เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับ Toyota Hybrid นะคะ หรือว่ารถ Hybrid ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลโก้สีฟ้านะคะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะไฟโปรเจคเตอร์คู่นะคะ ไฟ daylight นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์ไม่เหมือนใคร แต่งมาให้คู่กับสเกิร์ต สเกิร์ตชุดนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตจากศูนย์นะคะ จะดูแบบว่ามาแบบเต็มลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ อันนี้คือมาจากศูนย์ล้วนๆเลย ไล่มาตรงยางนะคะ ตัวนี้ยางมิชลินนะคะ ยางใหม่นะคะ ขอบ 17 พร้อมล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเป็นของศูนย์จากศูนย์โตโยต้านะคะ ล้อแม็กเดิมสเปคของ Toyota Hybrid นะคะอ่ะแล้วก็นี่โลโก้ไฮบริดนะคะ ก็จะมีสีฟ้านะคะ โลโก้สีฟ้าเอกลักษณ์ของเขานะคะคำว่าไฮบริดนะรถอะไรก็ตามแต่ที่เป็นไฮบริดนะคะ ทุกอย่างก็จะ มีแบบว่าสีฟ้า เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ คันนี้ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยฟิล์ม 80 นะคะ ฟิล์มก็ลูกค้าชอบแบบนี้ก็เอาไปแบบนี้เลย ลูกค้าไม่ชอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเต๋าเปลี่ยนฟิล์มให้ ลูกค้าอยากติดฟิล์มเบอร์ไหนขนาดเท่าไหร่นะคะ ข้างหลังนะคะอ่ะไล่มาตรงไฟก็จะมีสีฟ้าเหมือนกันเห็นไหมคะ ไฟสีฟ้าแล้วก็มีโครเมียมคาดนะคะ ให้ดูเก๋ไก๋ให้ดูไฮโซขึ้นนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ3สีสีขาวสีแดงนะคะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ key smart อันนี้คือจะมีทั้งหมด 3 นี่ 4 ปุ่มนะ 4 ปุ่มนะคะโตโยต้าก็ 3 ปุ่ม 4 ปุ่มแล้วแต่รุ่นเนาะตัวนี้เป็นรุ่นท็อป Toyota Hybrid 2.5 รุ่นท็อป Navigator ปี 2016 ข้างหลังนี่พามาดูข้างหลังนะ แทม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  <laughs> ข้างหลังเป็น นี่เลยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ spare part ครบ เครื่องมืออะไหล่ครบนะคะ ยังไม่ทันลงพื้นนะคะ รถใหม่สภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ สภาพเดิมดีแบบ คือมาแบบว่าสวยๆหรูๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะมาด้วยนี่เลยเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ โอ้โห จะเยอะไปไหนนะคะ จุดหน้าจุดข้างจุดซ้าย เซ็นเซอร์ครบนะคะ แล้วก็ ข้างหลังนะคะ ตูดเขานะคะ สวยมากนะคะ มีข้างล่างชุดแต่งเป็นโครเมียมเป็นลิ้นออกมาตรงนี้นะ คันนี้นะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียง สตาร์ทให้ฟังเสียงลูกค้าจะบอกว่าโอ้โหเงียบมากแล้วก็ประหยัดมากนะคะเงียบแล้วก็ประหยัดมากกุญแจเป็น keyless smart ค่ะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อ่ะยังไม่มีเสียงการทำงาน ปิดประตูนะ แล้วก็ เบิ้ลเครื่องช่วยหน่อยนะเบิ้ลเครื่องช่วยหน่อยถ้าเราอยากออกตัวเร็วนะคะถ้าเราจะจอดแบบว่าเพื่อให้แอร์ให้อะไรทำงานนะคะ เร็วขึ้นอ่ะเบิ้ลเครื่องช่วยเสียงเงียบมากนะคะ รุ่นไฮบริดของ Toyota Camry เป็นรุ่นที่จุกจิกน้อยสุดสำหรับรถไฮบริดทั่วไปไม่มีปัญหาแถมนะคะ ไฮบริดนะคะรับประกัน10ปีนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยมีปัญหาเรื่องไฮบริดเป็นยังไงบ้างได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเข้าศูนย์ได้เลยเขาเปลี่ยนให้คุณฟรีนะคะไฮบริดนะคะเปลี่ยนให้คุณฟรีรับประกัน10ปีนะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลยนี่เบาะไฟฟ้าคู่เลยสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะปรับซ้ายขวาหน้าหลังได้เอนขึ้นเอนนอนได้นะคะคู่เลยปรับเหมือนกันนะคะ ภายในนะคะตัวนี้ลูกค้าอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะข้างบนจะเป็นสีน้ำตาลนะเนี่ยคือสีน้ำตาลนะแล้วก็มีลายไม้สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะลายไม้สีน้ำตาลให้แมทนะคะกับเบาะซึ่งเป็นเบาะสีครีมนะคะเบาะสีครีมไหม คือเบาะไฮโซมากนี่เบาะเป็นจุดๆข้างในนี่ไม่ใช่จุดอะไรนะคะอันนี้คือมันเป็นแบบเบาะระบายนะคะนี่ปรับระบายนะคะระบายความร้อนนะคะแล้วก็เป็นเบาะที่ต่อบอกเลยว่าคือออปชั่นมัน เนี่ย เบาะสามารถที่จะปรับอุ่นได้นะคะคันนี้เนาะอ่ะไล่มาตรงเครื่องเสียงนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น top Navigator สามารถ ที่จะปรับ GPS ได้ไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณจะไปเที่ยวคุณจะไปไหนก็ตามสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ เรา สามารถกด GPS จากเชื่อมต่อการเชื่อมต่อบลูทูธ GPS ก็จะขึ้นหน้าจอนะคะอันนี้คือ GPS จากศูนย์ของ Toyota ซึ่งยังไม่ได้เชื่อมต่อแต่ถ้าเราเชื่อมต่อเราก็สามารถใช้ GPS ของเราไปขึ้นหน้าจอได้คันนี้แบบว่าแบบออปชั่นเต็มจริงๆนะคะ เล่นเครื่องเสียงได้หมดทุกอย่าง VCD DVD เล่นได้หมดนะคะแล้วก็แผ่นนะคะแผ่นเพลงแผ่นหนังดูหนังได้นะคะอ่ะแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะนี่แอร์ดิจิตอลคือบอกว่าออปชั่นเขาเต็ม ราคาแบบมันถูกกว่าออปชั่นน่ะ คืออยากจะบอกว่าคุณซื้อในราคาเพียง 719,000 บาทนะคะ ราคาที่เต๋าจัดโปรโมชั่นจริงๆนะ ได้ออปชั่นเต็มหมดเลยนะคะ ได้ออปชั่นเต็มหมดเลย แล้วก็ได้รถหรูระดับผู้บริหาร นั่งข้างหน้าก็สบาย นั่งข้างหลังก็สบาย คันนี้รถผู้บริหารนะคะ เขาจะมีคนขับรถให้ตลอดนะคะ เวลาไปไหนมาไหนไปทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่ไปประชุมไปอะไร เขาจะมีคนขับรถให้โดยที่เขาไม่ต้องขับเอง ถ้ารถผู้บริหารไม่ค่อยมีผู้บริหารขับเอง ฉะนั้นเขาจะมีคนดูแลรถของเขาอยู่แล้วนะคะ เวลาเขาไปประชุมเขาก็จะมีคนมาคอยเช็ดคอยถูคอยดูแลเลขไมล์คอยดูแลอะไรต่างๆนานานะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าซื้อคันนี้ไปนะคะ ลูกค้าจะต้องไปดูแลเพิ่มเติมอะไรไหมไม่ต้องนะคะ ซื้อไปใช้อย่างเดียวนะคะเต่าแนะนำว่าซื้อไปให้ลูกค้าใช้อย่างเดียว ตัวนี้เก๊ะใหญ่มาก สามารถใส่ของได้เยอะนี่ สามารถใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลายไม้ของเขาแบบไฮโซมากสวยมากนะคะ นี่เห็นไหมลายไม้เป็นสีน้ำตาล สีเดียวกับสีไม้นะคะ แต่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับฟังเพลงได้ปรับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เลยเนาะ อ่ะ สวยมาก คือใหม่มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ข้างหลังคือแค่ผู้บริหารนั่งนะคะ เขานั่งไปแค่ทำงานนะคะ ตกเย็นก็คือกลับบ้านนะอ่ะ เล็งไปที่นี่นะคะ น้องนุไปดูม่านไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้มีม่านไฟฟ้านะคะนี่นะคะ สามารถกดปรับจากข้างหน้าได้นะคะ โอ้โห แบบว่าคือ Toyota Camry เนี่ย ไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะคะ มันก็ยังคงเป็นรถระดับผู้บริหารอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นปัจจุบันนะคะ เพราะรถเขาได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่า เป็นรุ่นที่ไม่ว่าจะเป็นรถมือสองนะคะ ก็ยังขายดีอยู่นะคะ ก็ยังขายดีอยู่ราคา 719,000 บาท บางคนไปซื้อโตโยต้า เอาติสเนาะเอาติสนะคะ ยังอยู่ที่ 600,000 กว่าอยู่เลยนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ Toyota Camry แล้ว มาดูกันว่ารถราคาถูก แล้วสภาพสวยเป็นยังไง ไปซูมเลยน้องนุซูมให้ดูเลย ตั้งแต่เบ้าโช้คด้านซ้าย อันนี้ด้านซ้ายพี่เนาะ ด้านซ้ายเราตรงนี้เราหันหน้าไปหันหน้าเข้ารถก็จะเป็นด้านซ้ายเรานะคะอ่ะแล้วก็จนมาถึงด้านขวานะคะ เครื่องเงียบกริบนะคะสำหรับเครื่องไฮบริดนะคะ เครื่องเงียบกริบนะคะ ไฮบริดรับประกัน 10 ปีนะคะ ยิ่ง Toyota Camry Hybrid นะคะ รับประกัน 10 ปีนะคะ แล้วรถเขาไม่มีจุกจิกนะคะ ดูแลรักษาง่ายนี่เห็นไหม เครื่องแบบว่าเงียบกริบเลยสภาพตัวถัง body เต๋าการันตีให้หมดนะคะรถไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงรอยอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมนะคะหน้าหลังเดิมไม่มีชนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมการันตีรถคันนี้ได้เลยคันนี้ขับฟรี60 วันนะคะเท่ากับขับฟรี2 เดือนนะคะถ้าลูกค้าซื้อรถวันนี้อีก2 เดือนค่อยผ่อนค่างวดนะคะจัดเต็มจัดล้นจัดเผื่อไปได้เลยนะคะสำหรับ โปรโมชั่นก็มีแค่ของเต๋านะถ้าปกติโปรโมชั่นเขาจะให้เป็นรถอีโก้คาร์นะคะรถเล็กๆแต่สำหรับ Toyota Camry คันนี้ เต๋าให้โปรโมชั่นนี้ไปเลยขับฟรี60 วันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเต๋าขอฝาก Toyota Camry คันนี้นะคะแล้วก็ฝากเพจกฤษฎากู๊ดคาร์โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อาณาจักรรถมือสองแห่งประเทศไทยนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า500 คันครบวงจรไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือซื้อสด ซื้อได้เลยทุกอย่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเต๋าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ